มาดังก้องคมลูกเสจกหกมูฮอนก่อรำบลตามเต้ามาคำหรือเต้ามาเขาที่มักเกี่ยวแม่นผู้สาวหรือเกี่ยวผู้เฒ่าที่ว่าน้ำเมาเราหรือมักเมาซาให้เต้าบอกมาตอนนี้ไร
หูเรื่องซำบ่ว่าเจ้าของเป็นอิหยังน่ะบักอ้วน
เอาเดี๋ยวบอกลาเดี๋ยว นี่ละคนมันได้เงิน เดี๋ยวได้เงินได้ครับกับมันมาล้ำกับมาแค่นี่ละ โอ้ยนั่นเพชรไปนั่นละ เจ้าว่าถือของดอกจะไปฆ่ามันหรอก
บ่ สูอยากอายบ่นี่อยากอายกล้องบ่นี่
เอาเด้อผู้เต็งเจ้าเต็งละตาเลงก่อนมาเจ้าเต็งละตาเลงก่อนละมาทางก่อนเต็งละบาเธอเขาอะไรยวงเอาวันห่วง การนั่งแต่ว่า บอสุบกาอะไรบ่เอาเต็งเล็งเล็งเต็งละว่ากันเจ้าเก่งเจ้าเก่งแขนติดตันต่างคนต่างดันแม่นไปละไปเก่งเต็งเจ้าเต็งเล็งเล็งเต็งละว่ากันเจ้าเก่งเจ้าเก่งถูกแล้วติดกันต่างคนต่างดันแม่นไปเก่ง
<laughs> เอารถ <laughs> นี่เดี๋ยวกูตีให้หำเดี๋ยวกูตีให้
เอ้ยเอ้ย เทียบงานเทียบงาน
โอ้ยเจ้าก็อย่าห้องแห้งไรเถาะ คอยบ่เฮ็ดหยังดอกคอยเฮ็ดให้เพิ่นเบิ่งงามๆอีพอผู้ใหญ่บ้านเราจ้างตั้งหลายหมื่นเนาะ เออกว่าสิได้เฮาทั้งสองคนใกล้กันก็ถือว่ามีเฮ็ดนำกันมาก็แล้วกันมันบ่ผิดกันดอกมา
อย่าง
สายโยมบักลาจะฟ้อนมาถึงแล้วน้องเอามาตา
คืออย่าง
เดินเอาระวังเอ้ย
อืม อย่าให้เสือหลุดเด้อเฮ้ย
มา บับ บับนี่ดีบับไหลลักคุกมาบ่ได้สูงขึ้นมาลักคุกมาขึ้นมาบ่สุขความเอา
หืม
เอาอีกเอาอีก
ปัจจัย อย่างนี้ผิดตัวกับเบาหายถ้าว่าเฮาทั้งหลายคิดเห็นหลังเห็นหน้าเห็นคุณเห็นโทษเห็นประโยชน์หรือเห็นประโยชน์ได้เห็นส่วนตัวอะไรทำกินจากการทำได้พอเด้อ นี่ล่ะพอแต่มาคนนั่นเป็นทุกเมื่อเรามาพอทะลุโหแต่ทั้งพวกตัวตาตังถึงเท่าวันทั้งสองวันคงสุดจะมีมากันก็นางเด่นโนระวังเอ้ยโนราเรเรรุสังพยานตามไทยวังยาไปถือละว่าจริงเป็นตาได้ในเฮาเรื่องนี้
เดี๋ยวเรื่องต่างแห้ง
บ่รู้ล่ะ
คนดีมาได้
สู้สองคนน่ะมื้ออื่นน่ะ
พบภาษาถึงตัวเมียบอกบังพวกหัวเราทักถึงคอหาพระธรรมคำสั่งสอน นี่แหละทำความดีทั้งเชื่อว่าคนเกิดขึ้นมาแล้ว
เดี๋ยวก็มาถาม
ค่าของคนอยู่ที่ผลของงานค่าของงานอยู่ที่การกระทำทำความดีกว่าแล้วเขาจะเรียกว่าคนทำความชั่วกว่าแล้วเขาเอิ้นบักผีเอิ้นบักผีเอิ้นบักเปรตเอิ้นบักผีบักเป้าผีเป้าจากคงยกแรกแหกหมานอย่าลืมสาวเฒ่าด้วยจัดสาวเฒ่าอีกหนึ่งรอบตะกอนจะสิเอาเป็นประโยชน์เอาสาวเฒ่า
<laughs>
ขอเสียงสาวเขาดู เหลือใจแดงอาแป้งก็บอก มาสีฟองเผายังสำลี คนฮัก